เราจะเรียนรู้ที่ม.ชีวิตที่ความฝันไม่จบสิ้น เรียนรู้จากชีวิตจริง ไม่ใช่แค่คำในหนังสือ มีทั้งสุขและบางวันเศร้า เรียนรู้ทุกการเผชิญหน้า
ครับ สวัสดีครับ วันนี้สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนของเราเนี่ยได้รับเกียรตินะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามนะครับ เราอยู่บริเวณห้องรับรอง เราได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญนะครับ เป็นแขกพิเศษของศูนย์การค้าไอคอนสยาม ก็คือเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อพูดคุยนะครับ รับฟังประสบการณ์ชีวิตและมุมมอง จากคุณรัคนา ณ วิโรจน์นะครับ ประธานโครงการเมืองสุขสยาม แล้วก็ผู้บริหารนะครับ ศูนย์การค้า ไอคอนสยาม รวมทั้งที่ผ่านมาเนี่ยท่านมีประสบการณ์ในการบริหารนะครับ ธุรกิจที่หลากหลายมาก เป็นบุคคลสำคัญ เป็นนักธุรกิจชั้นแนวหน้าของประเทศ ประสบการณ์ชีวิตมุมมองนะครับ รวมทั้งวิสัยทัศน์แง่มุมต่างๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย ต่อสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนในการนำความรู้นำประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับ ให้แก่นักศึกษาครูบาอาจารย์ บุคลากรของเรา รวมทั้งที่สำคัญที่สุด เรากำลังจะเชิดชูเกียรติบุคคล ซึ่งเป็นต้นแบบให้กับสังคม เป็นคนที่คิดและคำนึงถึง สังคมนะครับ ชุมชนท้องถิ่นเป็นหลัก ซึ่งก็ตรงตามคุณสมบัติของบุคคลที่สถาบันต้องการนะครับ ค้นหาคนต้นแบบตรงนี้ ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่จะได้เริ่มรายการในการสัมภาษณ์บุคคลสำคัญท่านนี้ครับ